สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ชายหาดวังแก้วอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับ ซึ่งเป็นชายหาด ทรายขาวสะอาดสงบเงียบนะครับ และทอดยาวนะครับ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศนะครับ ความสวยงามของ ชายหาดวังแก้ว ที่มองเห็นตะไกลนะครับ ก็จะเป็น ตลาดบ้านเพนะครับ ชายหาดสวนสนทอดยาวมานะครับ มาถึงตรงนี้ก็จะเป็น ตรงนี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นชายหาดที่จะมีโรงแรม หรูระดับ 5 ดาวนะครับ อยู่ ด้านหลังหลายๆโรงแรมนะครับ แต่ว่าก็สามารถที่จะเดินมาได้นะครับ เดินมาตั้งแต่ นู่นนะครับ ชายหาดมาตั้งแต่สวนสนนะครับ เดินมาเรื่อยนะครับ ก็ เป็น ชายหาดที่สวยงามนะครับ ตรงนี้ค่อนข้างเงียบสงบนะครับ เนื่องจากว่านักท่องเที่ยวบางทีอาจจะไม่ได้เดินมาถึงนี้นะครับ อาจจะเที่ยวตรงสวนสนตรงนั้น เพราะว่าจะมี ร้านอาหารร้านค้ามีเปลให้นอนนะครับ ส่วนชายหาดด้านนี้นะครับ ก็จะเป็น แบบส่วนตัวนะครับ ของ จะมีโรงแรมอยู่ด้านหลัง ส่วนใหญ่คนที่จะเดินลงมาเล่นตรงนี้ก็จะเป็นนักท่องเที่ยวที่พักโรงแรมย่านนี้นะครับ ทอดยาวมาจนถึงวังแก้วนะครับ ตรงนี้ก็จะมีตรงวังแก้วก็จะเป็นเหมือนภูเขาเล็กๆนะครับ ก็จะมีโขดหิน ตามที่เห็นอยู่นี้นะครับ ก็เหมาะสำหรับการเดินเล่นออกกำลังกายหรือว่าวิ่งจ็อกกิ้งนะครับ มาถ่ายรูปสำหรับคนที่ชอบความเงียบสงบ นะครับ ส่วนที่มองเห็นอยู่ด้านหน้านะครับ ที่เป็นเขาๆนั้นก็คือ เกาะเสม็ดนะครับ